การอัปเกรดไฟในที่จอดรถใต้ดินสามารถช่วยให้ประหยัดพลังงานได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไร วันนี้เรามาดูกันให้ชัดเจนขึ้นและค้นหาคำตอบ ขณะนี้ฉันอยู่ในลานจอดรถที่ติดตั้งระบบไฟอัจฉริยะ Broadlink ต่างจากหลอดไฟแบบเดิมที่ใช้พลังงานเต็มที่ตลอดเวลาระบบนี้ใช้หลอดไฟ ไอ โอ ที ที่มี เอ ไอ หรี่แสงได้อัตโนมัติ ไฟเหล่านี้ติดตั้งเทคโนโลยี เอฟ เอส ทำให้สามารถตอบสนองอย่างชาญฉลาด ไฟจะเปิดเมื่อมีรถเข้าใกล้และให้แสงสว่างเฉพาะที่จำเป็น สามารถใช้กับกรณีการเคลื่อนไหวของคนได้เช่นกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในพื้นที่จอดรถทั้งหมด แต่การประหยัดพลังงานไม่ควรแลกมาด้วยประสบการณ์การใช้งานที่ลดลง ระบบยังมี เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ นั่นหมายความว่าระบบสามารถปรับเปลี่ยนได้เองโดยไม่ต้องตั้งค่าใดๆ ระบบจะเรียนรู้ลักษณะการขับขี่และขยายวงเชื่อมต่อระหว่างหลอดไฟเมื่อรถเคลื่อนที่ผ่าน เมื่อหลอดไฟตรวจจับรถจะส่งสัญญาณไปยังหลอดไฟข้างเคียงเพื่อให้เปิดพร้อมกัน ระบบจะประเมินและปรับแสงสว่างในบริเวณทางแยกเพื่อป้องกันจุดอับแสงและให้การมองเห็นชัดเจน ระบบไฟสามารถให้แสงสว่างล่วงหน้าก่อนรถเข้าถึงจุดต่างๆ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประหยัดพลังงานให้เกิดความสมดุล นอกจากนี้ยังช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ดีขึ้น ตามข้อมูลของ Broadlink ระบบไฟนี้สามารถคืนทุนค่าอุปกรณ์ได้ภายใน สามถึงสี่ เดือน และประหยัดเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อปี นั่นเป็นข้อมูลที่น่าประทับใจมาก วันนี้เราสรุปทุกอย่างเพียงเท่านี้ คุณอยากรู้ไหมว่าระบบไฟอัจฉริยะนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าตกใจอีก ติดตามในตอนต่อไป